เรากำลังมองหาชีวิตที่อมตะหรือเปล่า เพราะอย่างไบรอันจอห์นสันเองฉันก็อ่านเขานะเขาอยากจะมีชีวิตอมตะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งตอนนั้นที่เราไปงานของ Bitkub เนาะมีพี่วูดดี้มาอย่างเงี้ยเขาก็พูดชัดเจนเลยว่าเขาอยากเป็นอมตะ ไม่รู้มันเป็นเป้าหมายของคุณท๊อปหรือเปล่า หรือว่าคุณท๊อปมองยังไง มันขั้นสุดของ longevity หรือเปล่านะ จริงๆมันก็คือเกิดแก่เจ็บตาย
คือผมมองว่าชีวิตในอนาคตมันน่าตื่นเต้นมาก โลกที่เรากำลังจะมาการมาของ AI การมาของ Fourth Industrial Revolution ผมอยากจะอยู่ให้นานมากพอที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมีชีวิตอมตะนะครับ แต่อยากจะอยู่ไปถึง maximum potential ของร่างกาย ซึ่งจริงๆ มนุษย์เราสามารถอยู่ได้ถึง 120 ปีทำไมเราต้องเอาด้านลบๆ เติมด้านลบๆ เข้าไปจนมันสั้นกว่า 120 ปี
อืม
ไอตัวเราอะไปขวางทาง maximum potential ของร่างกายเองไลฟ์สไตล์ล้วนๆ กินน้ำตาลไม่ออกกำลังกาย จริง ๆ DNA ถ้ามันปล่อยของมันเฉยๆ อยู่ในป่าที่มันอุดมสมบูรณ์ต้นไม้มันโต แต่เราดันเอาป่าเอา environment อะไรก็ไม่รู้มันเนี่ย PM 2.5 ทุกวันอะไรอย่างงี้มันสั้นแน่นอนอะถ้าเรามี protocol ที่ถูกต้องเนี่ยเราจะได้แบบเป็นต้นไม้ที่โตเต็มศักยภาพได้ให้ถึง 120 ปีได้
อืม